จุดผ่อนปลนบ้านเขาดิน
สวัสดีค่ะ
ตลาดจุดผ่อนปลนบ้านเขาดิน
มาอัปเดตราคาทุเรียนเหมือนเดิม
ไม่เขาบอกว่าถ้าทุเรียนยิ่งเยอะยิ่งถูก
จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน
เนี่ยนะครับบรรยากาศของตลาดจุดผ่อนปลนเป็นชายแดน
วันนี้เราจะถึง
อำเภอคลองหาด
วันนี้มาเช้ากว่า รอบที่แล้ว
7:30
ประมาณ 7:30
เขาบอกว่าถ้ามา ตลาดนี้ถ้าซื้อกินยิ่งเยอะยิ่งถูกอะ
ลอง
โลเขาว่าเรามีโล20-30
เราไปดูกัน
ครับผม แล้วเราเข้าไปไหน ไปทางนี้
ตลาดผลไม้มันอยู่ตรงนู้นเลย
บรรยากาศเช้าๆได้คนเยอะเนี่ย
เยอะ รอบที่แล้วเรามาคือตลาดจะวายแล้วไงสายแล้วตอนนั้นน่ะเนอะเรามา9 โมง 10 โมงแล้วไง คนก็น้อย
อันนี้7 โมงกว่าก็ยังถือว่ากลางๆนะจริงๆก็มีตั้งแต่เช้ามืดใช่ป่ะ
ใช่
มีตั้งแต่ประมาณตี 3เลย
อืม
ตี 3ตี 4
ใช่
ตลาดนี้ก็จะ มีเสื้อผ้ามีอะไรขายด้วยนะไปทางนี้ดีกว่า ตลาดผลไม้ก็จะอยู่โซนล่างๆนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นถนนลูกรังนะ พาชมกันไปเรื่อยๆนะครับเดินเข้าไปเรื่อยๆก็มีเสื้อผ้าขาย เหมือนตลาดนัดใหญ่ๆแต่เป็นอยู่ชายแดนแค่นั้นเอง จะมีเสื้อผ้าขายเห็นไหม แต่เป็นชายแดนอำเภอคลองหาด
จ๊ะเอ๋
โอ้โห แฉะน่าดูเลยครับผม
เออมันแฉะฝนมันเพิ่งตกอ่ะเนี่ย
ดูบรรยากาศพื้นเอาเลยครับ แฉะเละเทะเลย ก็ถือว่ายังเช้าอยู่ถ้าไม่เช้าเนี่ยตรงนี้เก็บไปหมดแล้ว เก็บไปหมดแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่เก็บแปลว่า นี่7:30นะ
อืม
มีผลไม้นะครับมันเป็นตลาดผลไม้ โอ้โหเดินดูท่าทางจะ ดูพื้นเอา ฝนเพิ่งตกหน้าตกเมื่อคืนนี้แล้ว
ใช่น่าจะตก ฝนน่าจะตกเมื่อคืนสดๆเลย แฉะมาก
ดูเอา
เรายังไม่เจอทุเรียนเลยนะ
แต่เห็นคนหิ้วออกไปแล้วล่ะเมื่อกี้ตอนที่เรา ใช่ จริงๆตลาดนี้ก็จะมีส่งพวกพืชผักผลไม้เต็มไปหมดเลย ดูนะ ทางนู้นก็จะเป็น ก็เป็นไปได้นะที่แฉะๆแบบนี้ก็อาจจะว่า ร้านค้าก็เลย น้อยลงนะฝนมันตก
ใช่เพราะว่ามันอ่านส่งเมื่อคืนไงเขาลงของญาติกัน
เนี่ยกระเทียมหอมเต็มเลย มะม่วงยกถุงก็มี
60 บาทเลยพี่
60 บาทเองถุงนึง
เจอทุเรียนแล้ว
ไปดู ไม่รู้จะไปซอยไหนก่อนเลย โอ้ยมันเละอย่างงี้ โอ้ยเนี่ยทุเรียนเต็มเลย
มันงอมไปนั้นน่ะ
อะไรอ่ะแม่ค้าก้านยาวเหรอ
อันนี้กันยาวกับพวงมณีจ้ะ
60 บาทอ่ะ
60 บาทจ้ะ
ดูป้าย60 <laughs> ขอบคุณด้วยครับ
จ้ะจ้ะ
พวงมณี60
โลทุเรียน10 โลเหรอ
อ๋อมันแฉะอย่างงี้เนี่ยนะครับคนก็เลยน้อยไปหน่อย ก็ขอโทษ
รอด
โอ้ยไม่ตัวนี้100นี่
ทุเรียนเต็มเลยปอกแป๊กก็
มันเหลือไม่สวยแล้วอ่ะ เนี่ยวันนี้มันไม่มีไง
มันแฉะ ก็เนี่ย75มี หมอนทอง75มีซื้อกินได้นะ ทุเรียนตัดนะทุเรียนตัดไม่ใช่ทุเรียนตก75
พี่สองเอากิโลใหญ่เข้ามา อันนี้อ่ะกิโลใหญ่เข้า เลยได้ไหม
หมอนทอง75
เนี่ย กินได้เลย
ซื้อกินได้เลยนะครับเนี่ยถูกๆไปดูพวงมณีอ่ะ โอ้โห ดูพื้นนะครับมันเละเลย หมอน90อันนี้พวงมณี
ชะนี 60
พวงมณีจ้ะ
พวงมณีเท่าไหร่ไหมคะ
60
60
อ๋อหมดแล้ว
ชะนี 60ชะนี60
นี่ชะนี60 บาท
60 บาท มันแฉะนะวันนี้เนาะ
ไม่ใช่กับเราพี่บอย กันมาพร้อม
รถ
ถูกปะล่ะ ชะนี60พวงมณี60
ไป
หมอนทอง75ซื้อกินนะ
75 80
ซื้อกินแนะนำว่าใครมาเที่ยวก็มาซื้อกินเอาอย่าซื้อกลับนะ ซื้อกลับก็ไปลุ้นเอาไปผ่าเอาเอง <laughs> อันนี้เป็นอะไร ใครจะมาซื้อทุเรียนกินนะครับเยอะแยะเลย ปอกแป๊ก100นี่ปอกแป๊ก หมอนทอง80 80ซื้อกินได้เลย ไปดูต่อ โน่น นี่ฝนเหมือนเพิ่งตกใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยนะ หรือมันตกเมื่อช่วงสายๆเนี่ย ของดองเต็มเลยนะครับ ขายส่งหมดเลยนะเนี่ย ที่นี่ ไปดูอีกร้านหนึ่งตรงมุมเลย <laughs> นู่นร้านนู้น
ไม่รู้จะเดินตรงไหนอ่ะ
วันนี้ทำใจนิดนึงนะครับ60มี80 80มี
ก่อนนะคะพี่
ครับผม <laughs>
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
โอ้มันแฉะไปหมดเลย โอ้ยตรงนี้แห้งหน่อย ทุเรียนมีหลายเจ้าแต่จะอยู่ที่60-70ใครมาซื้อกินนะได้นะ ยิ่งเยอะยิ่งถูก แต่วันนี้ดูแล้ว ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ไม่ฝนมันตกไง
มีแต่หมอนทอง ก้านยงก้านยาวยังไม่มีให้เห็นเท่าไหร่ นี่80 80ซื้อกินได้เลยนะครับเนี่ย อุ้ย หมอนทอง80เต็มเลย หมอนทอง80เดี๋ยวให้ดูอีกร้านหนึ่ง ถ่ายรูปด้วยนะ หมอนทองอยู่ที่80ซื้อกินได้พวงมณี60 บาทเอง
อืม
แตงโมกิโล 12 บาท
เมื่อกี้ก้านยาว 60ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ก้านยาว
ก้านยาวผสมพวงมณี
อ๋อ60 บาทนี่ไง
ใช่ในพวงมณี พวงมณีเท่าไหร่ไหมคะ พวงมณี70 60ปอกแป๊ก หมดแล้วมันแฉะไปนะคนเลยน้อย พี่น้ำถ่ายไปกี่รูปแล้วเนี่ยต้องพูดอีกแล้ว
หมดแล้ว
ถ่ายรูปไปปะเรา อ๋อมีตรงนั้นเยอะสุดแล้ว เรามี50
50คืออะไรลูกไอ้นี่
<laughs> เยอะเลย
ไม่ค่อย
ซื้อกินนะซื้อได้นะ
ไม่เท่าไหร่
อันนี้ให้ดูบรรยากาศแต่มันแฉะไปนิดนึงนะครับผมใครมาซื้อกินก็ซื้อได้เลยนะที่ตลาดจุดผ่อนปลนบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว
อืม ฝนตกใหม่ๆเลย
ดูพื้นนะครับเละขนาดไหน เนี่ยมีร้านเนี่ย65เองนะ หมอนทอง65
อ๋อล็อกนี่นะ อ๋อข้างหลังนะ
หมอนทอง65
มะม่วงลงใช่ไหม
อยู่แล้วไม่
หมดแล้ว
ก็คือ ก็เยอะก็ถามว่าถูกไหมมันก็ซื้อกินนะถูกนะ ซื้อกลับนี่ไม่ลุ้นเอานะ
ไม่เรามาตรงกับวันที่ไอ้นี่พอดีถ้าเกิดว่าใช่ถ้าฝนไม่ตกมันจะเยอะกว่านี้เออ
ฝนตก ถ้าฝนไม่ตกมันจะคึกคืนกว่านี้ ก็คือเวลาเขาลงอะไรแบบมาหรือว่า จริงๆมันจะเยอะกว่านี้
ใช่ใช่ใช่ มันแฉะแล้วมันเป็นพื้นแบบเนี้ย
พื้นลูกรังครับ
เออ แล้วมันแฉะ
แต่มันน่าจะมีแค่วันสองวันนี้แหละฝนแล้วก็หมดแล้วแล้วก็จะแล้งไปอีกพักหนึ่ง
ใช่ อืม
ใครที่มาเที่ยวแถวสระแก้วหรือว่าจะเชื่อมต่อไปจันทร์ก็ได้เลยนะ
อืม
เชื่อมต่อไปจันทร์นะนี้เป็นชายแดนของอำเภอคลองหาดบ้าน จุดผ่อนปลนบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วเป็นชายแดนนะ ถ้าเราเห็นเนี่ย ทางประตูชายแดนนะเป็นตลาดชายแดน เราผ่านมาเราก็จะแวะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าถูกนะถ้าซื้อกินถูกไหม
ใช่ใช่ถูก
ถูกพวงมณีเนี่ยสบายๆเลย
อืม
60จะลูกแบบไหนแล้วแต่ถ้าซื้อกินก็ผ่าไปเลยเขาไม่ได้ว่าอะไร
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าซื้อกลับก็อย่าไปผ่าเองก็
ก็ถ้า 80 90ก็ซื้อได้นะเพราะว่าปกติ
เหมือน <laughs> ถ้าลูกดูเป็นก็เอาไม่โอเคก็โอเคอะถ้าซื้อกลับไปฝากอะ
อืม
แต่ถ้าดูไม่เป็นก็พยายามเน้นผ่ากินไปแล้วกัน
ใช่เพราะว่าในกรุงเทพมันก็100
แล้วมาซื้อกิน
กว่าบาทอยู่ดี
หรือไม่ก็หาคนที่ซื้อดูเป็นมาซื้อ
คืออันนี้เราผ่านมาเราก็เลย
ใช่
มาแวะมาถ่ายให้ดูไง
ก็เยอะเยอะระดับหนึ่งแต่ไม่ตุมตามเหมือนตอนแรงๆนี่ฝนมันตกเมื่อคืน
อืมใช่ ถ้าไม่ใช่ถ้าเมื่อคืนฝนไม่ตกนะมันอาจจะเยอะกว่านี้ไง จะถ่ายให้แบบว่า
โอเคจุดผ่อนปลนบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดก็ทุเรียน
คืนกว่านี้ จังหวัดสระแก้วนะคะ
เยอะอยู่ซื้อกินถูกๆเยอะแยะมากมายนะครับผม เดี๋ยวไปดูให้อีกร้านหนึ่งหน้าประตูเลย
นี่เหรอ
<laughs> มี จะซื้อกินก็ใช้ที่มันเละเว้ย เนี่ยบรรยากาศเลยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นประตูชายแดนเลย เดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยผมจะให้ดูตรงประตูมันจะ เป็นจุด
เฮ้ยมีทุเรียนอ่ะ
ยังมีทุเรียนอยู่อีกนิดนึง
อ๋อนี้เราอยู่หลังประตูแล้วนี่
เนี่ยมันก็จะเป็นตลาดที่ค่อนข้างกว้างนะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนน่าเยอะ อ่ะข้างหน้าน่าเป็นพวงมณี
ใช่เหรอ
กินไปซื้อกินลูกล่ะลองล่ะ
เอาอีกแล้ว
ไม่ให้ผ่าเลยวะล่ะ แล้วแต่น้ำนะเพราะนี่ไม่กินอยู่แล้ว เดี๋ยวไปซื้อที่ตะพงเลยดีกว่า อันนี้พวงมณีนะครับข้างหน้าเรา พวงมณีค่อนข้างเยอะนะ60 บาทอ่ะ
เฮ้ยระวังรถ
เอาเปล่าพวงมณี มีก้านยาวด้วย
ระยะ 80
อันนี้น่าจะเป็นพวงมณี พวงมณี
สนใจเปล่า
60อ๋อนี่ก้านยาว
ก้านยาว80
ก้านยาว80พวงมณี60เอาพวงมณีไปกินไหมมีสุกไหมแม่ค้า
โอ้ย
มีสุกไหม
สุกทั้งหมดเลยจ้ะ
สุกเหมือนน้ำ
พวงมณีไม่ใช่60นะจ๊ะ80เหมือนกันนี่60อ่ะ
อ๋อ60ชะนีเหรอ
อ๋อแตกอันนี้
แตก
เหลือแต่ดึกๆใช่ไหม
ใช่
ดูนะครับเต็มเลย ลองไหมเอาพวงมณีไปกินลูกหนึ่ง ไม่เคยกินมาก่อนเลย
เคยแล้วไง
<laughs> โอเค
เอาลองให้เอาลองดูสักลูกหนึ่งดิอ่ะ
แม่ค้าผ่าได้เลยป่ะ แม่ค้าลองมาดูลูกหนึ่งสุกๆอ่ะ
กินเลยอ่ะ
พรุ่งนี้กินเลย
ไม่เคยกินพวงมณี
เดี๋ยวแม่ค้าดูให้
แม่ค้าหยิบไปโป๊ะเลยแม่ค้าบอกมันสุกหมดแล้วล่ะ
เดี๋ยวแม่ค้าดูให้
เมื่อคืนฝนตกอะครับแม่ค้า
ฝนตกจ้ะอันนี้โลนึงขีด
โลหนึ่ง80อ่ะ
โลหนึ่งขีด
8 บาท
โลหนึ่งขีดอ่ะ
88 บาท
อ๋อ จะอยู่ว่าโลหนึ่ง
ไม่เอาดอกเปียกมัน2 ขีดต้น
ก้านยาวนี่มันเป็นไงสุกมาอ๋อมันแตกครับ ดูแม่ค้ากรีดก่อน เนื้อเป็นไงบ้าง ไม่เละนะแม่ค้านะ
อันนี้มันสุกแล้วจ้ะไม่รู้เละไปเละนู่นก็ไม่รู้เอามันสุกให้
อ๋อได้อยู่
โอ้ย เนื้อสวยมาก
โอเค มา
นี่เอาเลยเอาเลย
กินเลยไม่ต้องจ่ายตังค์
กินเลยไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วยครับ
อ้าวกินเลยไม่ต้องจ่ายตังค์ไปเลยงั้นอ่ะ
เนื้อมันจะเข้มๆอย่างเงี้ยมันจะคล้ายชะนีใช่ไหม โอเคแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแปะกินในรถ
บอกเลยนะบอกเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ค้าเดี๋ยวใส่ถุงมาเลยก็ได้เดี๋ยวผมไม่ปอกในรถ
เฮ้ย อร่อย
อร่อยหวานหอม
หวาน เออหวาน
แต่เม็ดมันจะใหญ่ๆหน่อย
เม็ดมันใหญ่หน่อย
ใช่ โอเค ก็เดี๋ยวไปต่อในรถ เมื่อกี้เราก็ต้องเข้ามาในรถก่อน เพราะว่าร้อนมากนะครับผมใครที่มาตรงนี้ก็จะมีเด็กๆมาขอตังค์ก็อย่าไปให้นะ
โอ้ย
ถ้าให้1 คน2 คนเขาจะตามมา3 คนก็จะตามมา <laughs> มาอีกเยอะ แล้วบอกไม่ให้ไม่ให้เด็กๆก็จะไปครับใจร้ายนิดนึง
ทุกคน
แล้วไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ พวงมณี60 บาทผมบอกเลยนะ
พวงมณีน้อยพวงน้อย
ซื้อกินน่ะได้แล้วก็คุยกับแม่ค้าก่อนเลยถ้าเละไม่เอาอะไรเงี้ยบอกได้ ถ้าไม่บอกให้เขาแกะเลยเดี๋ยวเขาแกะเลยเดี๋ยวคิดตังค์เรานะ นี่ดูเนื้อ พวงมณ
สีสวยมากแล้วก็หวานด้วยทุกคนเมื่อกี้ชิมไปแล้ว
ี กล่นนี้มหาการเลยนะครับผมบอกว่ากันนะ
เมื่อกี้ชิมไปแล้ว
ลองชิมนะพี่น้ำอร่อยปะ
เมื่อกี้ชิมไปแล้วหวานมาก
ชิมได้ชิมไหม
เป็นคนที่ไม่ชอบพวงมณี
เละป่ะ ทำไมอ่ะ
หวานก็กินได้อ่ะมันก็พวงมณีมันต้องเนื้อแบบนี้เปล่า
มันต้องกินสุกแล้วกินเลย
อืม
ถ้าทิ้งไว้สักพักนึงมันจะขมๆเหมือนชะนี อย่างเงี้ยแหละมันจะหวานเลยว่ะ
หวาน หวานมาก
พวงมณีมันจะเป็นทุเรียนที่หวานถ้าไม่มันชะนีมันจะหวานมัน
แล้วกลิ่นแรงนะ
หมอนมันก็จะบางทีมันจะกลิ่นไม่แรงแต่อันเนี้ยไอ้พวงมณีนี่คือกลิ่นแรง
ไอเนี้ยกลิ่นเขาแรงมากเลย
คือ
แต่หวานอะหวานมาก
แต่มันถูกไงโล60ลูกนึงก็60 บาท70 บาท80 บาทแล้วแต่
อืม
ตรงนี้ขาย80ตรงนู้นขาย60 70แต่ว่าเราก็เดินมาเจอซื้อ80
หวานนะทุกคน คือ น้องพวงเนี่ยเลย
โอเค
มีเนื้อเลย
เอาเป็นว่าคลิปตลาดจุดผ่อนปลนบ้านเขาดินนะครับผมบรรยากาศล่าสุดราคาทุเรียนก็ ถูกๆนะครับ ซื้อกินได้นะซื้อไปฝากไปลุ้นเอา ไอ้ร้านนี้ที่ร้านนี้ไม่ดีผมไม่รู้หรอกเอาเป็นว่าซื้อไปฝากก็ไปลุ้นเอาแต่ถ้าใครดูทุเรียนเป็นก็ โชคดีก็มาซื้อไปฝากได้เพราะมันราคาถูกเขาให้ขายแบบให้กินมากกว่า ส่งวันนี้ไม่เจอนะเพราะว่าฝนมันตกเมื่อคืนฝนตกหนักเขาว่า
อืม มันแฉะ
มันแฉะด้วย
ตลาดมันแฉะพรุ่งนี้
ก็เอาไว้ง่ายแล้วเราค่อยมาดูกันใหม่อีกรอบหนึ่งก็ที่ตลาดจุดปน ช่วงทุเรียน เยอะๆแล้วฝนไม่ตก วันนี้ก็เยอะพอสมควรแต่ซื้อกินได้โอเคราคาก็60 70เยอะแยะมากมายนะครับผมยิ่งเยอะยิ่งถูกกับช่วงนี้ทุเรียนสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
ว่าเราจะไปถ่ายที่ไหนช่วงนี้ทุเรียนเยอะเดี๋ยวไปถ่ายให้ตามตลาดทั่วไปสวัสดีครับผม